อันนี้บ้านสองแควครับตำบลเสนียนอำเภอเมืองน่านนะ พี่น้องเผ่าม้ง เราจะเริ่มขึ้นดอยตั้งแต่จุดตรงนี้ไปครับผม ขึ้นแล้วนะ ถนนก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรครับ ขึ้นดอยก็ดอยปกตินะ บ้านหลวง ยี่สิบห้า กิโลครับจากตรงนี้ไป เริ่มมีโค้งแรกนะครับ โค้งแรกก็จะเป็นโค้งขวานะ ขวาแล้วก็ซ้ายนะครับ ลักษณะถนนก็จะเป็นโค้งแบบนี้แหละครับ ไม่ได้โค้งหักศอกอะไรนะ ยี่สิบห้า กิโลเนี่ย น่าจะใช้เวลาเดินทางประมาณสัก สักประมาณ สามสิบ กว่านาทีครับ จะมีเสียเวลาในการ เข้าโค้งบ้างนะครับผม เพราะปกติแล้วถ้า ยี่สิบห้า กิโลเนี่ย เราเดินทางทางลาดปกติก็ประมาณสัก ยี่สิบ กว่านาทีนั่นแหละครับ อันนี้ขึ้นดอยเราก็บวกลบไปประมาณ ห้า กิโล หก กิโลครับ เพราะมันจะมีจังหวะที่เราต้องผ่อนความเร็วเข้าโค้งด้วยนะ อันนี้เราเดินทางจาก จากตัวจังหวัดน่านนะครับ จะไปลงที่บ้านหลวงนะครับ อำเภอบ้านหลวงก็เป็นอำเภอหนึ่งของ จังหวัดน่านนั่นแหละครับ เป็นอำเภอเล็กๆนะครับ ห่างเมืองน่านประมาณสักประมาณที่ ยี่สิบ กิโล แล้วก็ ห่างตัวอำเภอ เอ่อ เชียงม่วนของจังหวัดพะเยาประมาณสักสิบกิโล ไม่ไกล ขึ้นดอยเนิบๆครับ สองเลน สองเลนกว้างๆเลยนะ ไม่ใช่เลนแคบๆนะครับ ไปเรื่อยๆครับ การจราการจราจรเส้นนี้นะครับ ไม่ค่อยมีรถนะ รถน้อยคันมากนะครับผม นานๆจะวิ่งสวนกัน คันสองคันนะครับ แต่ถ้าช่วงตอนดึกเนี่ย ตอนค่ำนี้แทบจะไม่มีนะครับ พอๆกับเส้นทางอำเภอสองแคววันลงเชียงคำอันนั้นเส้นนั้นเส้นดอยจีนนะ หนึ่งสี่แปดอะ อันนั้นโอ้โห ถ้า ทุ่มสองทุ่มไม่ต้องพูดถึงครับ สวนกัน ชั่วโมงละคันได้มั้ง <laughs> รถไม่เยอะครับ รถวิ่งสบายๆครับ รถไม่เยอะนะ สองข้างทางก็เป็นป่าไม้ครับ อุดมสมบูรณ์อยู่ ต้นไม้เนี่ย ขวาซ้าย ผู้ชมท่านใดที่จะมาจังหวัดน่านนะครับก็ที่จะมาเที่ยวถ้าขึ้นมาจากอำเภอเชียงม่วนจะมาจังหวัดน่านก็ดูเป็นข้อมูลนะครับในการ ขึ้นมาท่องเที่ยวในการขับรถนะครับผม บางคนก็หาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะครับไม่ได้เห็นสภาพถนนจริง วันนี้เรามาพามาดูของจริงเลยนะครับ ว่าไม่ได้น่ากลัวนะ <laughs> ขับได้สบายสบายครับผู้ชายขับได้ผู้หญิงขับดีครับ แต่ก็ อย่างว่าแหละครับต้องใช้ความระมัดระวังอยู่นะเพราะว่ามันเป็นถนนที่เราวิ่งบนภูเขานะ อีกยี่สิบสองกิโลอำเภอบ้านหลวง มีดินสไลด์ด้วย นิดหน่อยน่าจะสไลด์ตอนฝนตก วันสองวันเมื่อกี้นะครับผมผ่านมาตอนเดือนที่แล้วหรืออาทิตย์ที่แล้วไม่มีนะ ข้างหน้าเป็นจุดที่เราสามารถพักรถได้นะครับ ฝั่งซ้ายนี่ มีที่นั่งกินข้าวมีที่นั่งพักผ่อนได้ด้วยนะ แต่ตอนช่วงหน้าหน้าที่มีส้มอ่ะเขาจะมาขายส้มกันตรงนี้นะครับพี่น้องม้งอ่ะนะ มีป้ายบอกตรงนี้น่ะ บ้านหลวงตรงไปนะครับแล้วก็บ้านห้วยมอนเลี้ยวซ้าย บ้านห้วยมอนนี่ก็น่าจะเป็นพี่น้องเผ่าม้ง นี่ครับทางเข้า ช่วงนี้ยังอยู่อยู่ในเขตของตำบลเสนียนนะครับเสนียนอำเภอเมืองน่านอยู่นะ ยังไม่ได้เข้าเขตของอำเภอบ้านหลวงนะครับ ส่วนมากสองข้างทางเนี่ยข้างทาง ก็จะมีเป็น ไร่ข้าวโพดนะครับแล้วก็มีสวนลิ้นจี่สวนลำไย สวนส้มนะครับ เนี่ยอย่างข้างหน้าฝั่งขวามือเราเนี่ย จะเป็นข้าวโพดไร่ข้าวโพดที่เขาปลูกตามภูเขานะครับ ไร่ข้าวโพดยาวๆไปเลย เนี่ย ดอยซ้ายขวา จะพูดถึงว่า ภูเขานะครับ ภูเขาฝั่งของ อำเภอบ้านหลวงเนี่ยจะไม่ค่อยชันเหมือนทางฝั่งของ อำเภอสองแควนะครับอำเภอสองแควจะมีจุดชันอยู่จุดหนึ่งก็คือดอยจีนะครับ ฝั่งนี้ไม่มีไม่น่ามีไม่มีนะ มีแค่เป็นภูเขาธรรมดาธรรมดาวิ่ง ธรรมดาเขาไม่ได้ปีนขึ้นเขาอะไรนะ ขึ้นแบบเรื่อยๆเนิบๆครับ ไม่ได้ย่ำคันเร่งอะไรมากมาย ถ้าเป็นฝั่งโน้นนะโอ้ต้องย่ำขึ้นนะ <laughs> เพราะมีดอย ดอยสูงหนึ่งดอย แล้วก็จังหวะขึ้นก็หลายจุดนะ ฝั่งโน้นฝั่งนี้ไม่ค่อยมีครับฝั่งนี้วิ่งสบายๆ มีป้ายบอก อำเภอบ้านหลวงแล้วก็ ซ้ายมือชื่อบ้านใหม่ในฝัน เฮ้ผมก็สงสัยมานานนะว่าบ้านใหม่ในฝันนี่ ใครเป็นคนตั้งชื่อนะ <laughs> ชื่อเขาตั้งแบบบ้านใหม่ในฝันนะครับ อันนี้ไม่เคยเข้าไปครับน่าจะเป็นพี่น้องไม่พี่น้องเผ่ามงก็น่าจะเป็น พี่น้องเผ่า ลัวไหม หรือ เอ่อ เขามีเผ่าตองเหลืองด้วยนะ เส้นเนี้ย ตอนนี้เราเริ่มลงครับมันจะเป็นจังหวะมีลงมีขึ้นครับแต่ไม่สูงไม่ชันนะเส้นนี้ เนี่ยเวลาเข้าโค้งหน่อย จี พี เอส ติดเตือนเลย <laughs> มีป้ายครับบ้านห้วยลู่ จะมีทางเข้าฝั่งขวามือ ห้วยลู่เนี่ยจะน่าจะเป็นพี่น้องอะไร พี่น้องมงไม่มงก็จะเป็นเผ่าตองเหลืองอ๋อนี่ไงตองเหลือง ตองเหลืองครับเผ่าตองเหลืองนี่ครับสิบห้ากิโลบ้านห้วยลู่ จังหวะนี้จะเป็นจังหวะที่เราขึ้นอย่างเดียวครับไปถึง ตรงเนินข้างบนนะ รถเปล่า รถเปล่าวิ่งเลยครับสับเกียร์สี่อย่างเดียวยาวๆครับ ไม่ต้องผ่อนคันเร่งนะครับไปอย่างเดียว เพราะว่าโค้งรับรถนะครับ อันนี้ผมผมขึ้นเกียร์สี่นะครับ จะมาแผ่วอยู่แถวๆช่วงนี้นะครับ ช่วงเนี้ย เนี่ยเกียร์สี่จะเริ่มแผ่ว ไม่รู้เราจะ เกียร์สี่ยาวไปจนถึงเนินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เราอาจจะได้เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเกียร์สาม ไม่ถึงครับ ต้องเปลี่ยนเกียร์นะครับสับเกียร์เป็นเกียร์สามครับถึงจะขึ้นได้ อันนี้คือรถเปล่านะครับ โค้งขึ้นโค้งซ้ายโค้งขวาแบบขึ้นยาวๆครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดสิ้นสุดของการขึ้นทีนี้เราก็จะลงเริ่มลงตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเนิน เนิน เนี่ยแล้วก็จะเริ่มลง ตรงนี้เลยนะครับ ตรงป้ายบ้านหลวงสิบแปดกิโลนี่เลย จุดนี้ผมเป็นให้เป็นไฮไลท์สุดๆเลยครับ สวย เป็นไฮไลท์ของถนนเส้นนี้นะ เพราะว่าวิวสองข้างทางนี่สวยมาก ฝั่งซ้ายฝั่งขวาครับ ภูเขา แบบวิวแบบเออ มีม่านเป็นภูเขาอะม่านอย่างเงี้ย นี่ สวยครับ ตอนนี้เราลงยาวๆครับจากจุดนี้นะ มาดูป่าข้าวโพด นี่ข้างหน้าโอ้โห สวย ที่เห็นเป็นหมู่บ้านเล็กๆตรงนั้นอ่ะที่เห็นไม่ใช่เล็กนะที่เห็นเราเห็นไกลๆนั่นก็คือเป็นหมู่บ้าน บ้านปังเป๋ยครับปังเป๋ยนี่ก็เป็นพี่น้องเผ่ามงนะ นี่ลงยาวๆนะครับ ข้างหน้าฝั่งซ้ายมือจะมีตลาดชุมชนบ้านปางเป๋ยครับอันนี้เขาจะขายเป็น ผลผลิตทางการเกษตรนะว่าจะเป็นพวกขิงพวกข้าวโพด พวกข่า อะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ย ครับ ขายของที่พี่น้องมงเขาปลูกอ่ะ มีผักมีอะไรพวกนั้นนะครับ ถ้าใครผ่านมาก็ลองลองไปเลือกดูครับ อีกสิบห้ากิโลถึงบ้านหลวงครับแล้วก็อีกสามสิบเจ็ดกิโลจะถึงอำเภอเชียงม่วนจังหวัด พะเยาครับ ตรงนี้เป็นโค้งนิดหน่อย ด้านหน้าฝั่งซ้ายจะมีเป็นทางเข้าบ้านปางเป๋ยครับ นี่มีป้ายบอกนะ น้ำตก ห้วยแวน ชุมชนตองเหลือง นี่มีป้าย โรงเรียนภูเค็งพัฒนานะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ที่เข้าบ้านปางเป๋ยเราสามถ้าไปจริงๆเราก็สามารถที่จะไปออกไปยังตำบลบ่อสวก อำเภอเมืองน่านได้ครับ เป็นถนนลาดยาง อย่างดีเลยอะ วิ่งสบายๆครับ โค้งขึ้นจังหวะนี้นะครับ ไม่เท่าไหร่ ตอนนี้ก็เป็นจังหวะ ช่วงลงนะครับ ช่วงนี้วิวสวยครับเห็นไหม <laughs> ผมชอบชอบศาลาหลังเนี้ยนี่นี่กระต๊อบเนี่ยเล็กๆข้างทางเนี่ย แหมดูวิวสิครับสวย <laughs> เดี๋ยวโอ้โห สวยมาก ลงแล้วก็ขึ้นนะครับ ขาช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ขึ้นอย่างเดียวครับ ขึ้นแต่ไม่ได้ขึ้นชันนะ ขึ้นเรื่อยๆนะ จะเป็นทางสองเลนตลอดเส้นทางครับ สองเลนกว้างๆอ่ะ วิ่งสวนกันสบายๆ แต่ว่าถ้าจะวิ่งแบบเอาแซงกันนะครับ ผมว่า ไม่น่าแซงนะครับเนาะ วิ่งกันไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องใจร้อนวิ่งถนนเส้นเนี้ย เส้นไม่ว่าเส้นไหนครับที่ขึ้นดอยแล้วเรา วิ่งตามกันมาเนี่ย ถ้าไม่ใช่จังหวะที่แบบแน่ใจจริงๆไม่ต้องไปแซงครับ ขึ้นขึ้นเขาเนี่ยนะ จังหวะรถเรามันมีจังหวะที่มันแผ่ว เร่งๆอยู่ ถ้าเราสับเกียร์ไม่ถูกเนี่ยแผ่วเลยนะครับ แล้วรถเขาก็สวนมาอย่างเงี้ยอันตรายนะ ดีที่สุดก็คือเราให้มันพ้นผ่าน ช่วงที่มันเป็นเขาไปก่อนแล้วเราก็ค่อยแซงกันไปนะฮะ แต่ถ้าจะแซงก็แซงกันได้ครับ แต่ว่าคันหน้าก็ต้อง ชะลอให้แซงด้วย อะไรประมาณนั้นแหละครับ อ่าเราขึ้นมาจนถึงข้างบนแล้วนะครับ จังหวะขึ้น ตอนนี้ก็กลายเป็นพื้นราบนะครับ บนสันเขานะครับ วิ่งบนสันเขา ใครๆมาบ่อยๆเนี่ยก็ก็ขับสนุกอยู่นะเส้นเนี้ย ว่าโค้งเนี่ยเขารับรถดีนะครับ รับรถดี บางที่เนี่ยโค้งไม่ค่อยรับรถวิ่งวิ่งวิ่งไปนะครับเข้าโค้งถลายก็มีนะอันนี้ไม่มีครับไม่ว่าจะเป็น ช่วงที่ฝนตกหรือไม่ตกนะครับก็รับรถดีอยู่นะครับ แต่ว่าระวังอ่ะดีที่สุดแล้วนะ จุดตรงนี้ก็คือเป็นจุดสิ้นสุดของอำเภอเมืองน่านนะครับนี่ครับถึงตรงนี้นะเมื่ออำเภอเมืองน่านนะ หลังจากป้ายตรงนี้ไปก็จะเป็นเขตของอำเภอบ้านหลวงจังหวัดน่านครับนี่ครับเขตอำเภอบ้านหลวง ฝั่งนี้เป็นเขตอำเภอเมืองน่านนะ เข้าเขตบ้านหลวงครับ เนี่ยมันขับสนุกอยู่นะครับถ้าใครมาบ่อยๆแล้วชินทางชินโค้งนี่นะ ขับสนุกดีนะครับ อันนี้คือว่าผมมาบ่อยนะก็เลยขับแบบนี้ได้โค้งนี่จำได้เกือบทุกโค้งครับมาบ่อยเหลือเกิน <laughs> จะว่าจำได้เกือบทุกโค้งก็ว่าได้เลยนะครับบ่อยเหลือเกิน เดือนหนึ่งมามันเป็นสิบกว่าครั้งนะครับจังหวัดน่านนี่นะ ผ่านเส้นนี้นะ บ้านหลวงอีกสิบกิโลครับถึงแล้วนะ อาจจะไปแวะกินก๋วยเตี๋ยวที่ อำเภอเชียงม่วนไม่รู้จะเหลือหรือเปล่า ต้องลองลองดู ตอนแรกว่าจะซื้อขนมจีบที่อำเภอบ้านหลวงกินมีเจ้าหนึ่งที่อยู่หน้าเซเว่น นั้นก็อร่อย แต่สองจิตสองใจนะถ้าซื้อขนมจีบมันก็ ก็คงจะไม่อิ่ม <laughs> ไม่จบ ต้องไปหาอะไรกินอีกถ้าไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ อำเภอเชียงม่วนเนี่ยมันจบครับมันอิ่มนะ แต่ไม่รู้ครับเดี๋ยวดูดูก่อน ถึงบ้านหลวงก่อนก็แล้วกัน ตอนนี้เรายังอยู่บนดอย จังหวะนี้ปล่อยรถลงแบบสบายๆครับเกียร์สี่ ปล่อยลงเลย <laughs> จี พี เอส นี่เตือนตลอดถ้าเข้าโค้งนี่นะ ช่วงนี้จะมีโค้งเยอะหน่อยนะครับช่วงที่เราจะลงไปยังอำเภอบ้านหลวงนี่นะ โค้งเยอะหน่อย บ้านหลวงอีกแปดกิโลครับ พะเยาหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ตอนนี้เวลาประมาณสามโมงเย็นกับอีกสิบกว่านาทีครับ นี้เสร็จงานที่จังหวัดน่านเร็วมากวันนี้สบายสบายชิวๆ <laughs> ไม่ได้รีบร้อนนะครับวันนี้ วันนี้อากาศดีครับไม่แดดไม่ร้อน เมื่อกี้ที่จังหวัดน่านมีฝนตกนิดนึงครับ ตอนนี้ วันที่เท่าไหร่เนี่ยวันนี้วันที่ แปดตุลา สองห้าหกแปดครับ จังหวัดน่านเขากำลังเตรียมงานแข่งเรือกันนะ หมายความว่างานแข่งเรือที่จังหวัดน่านมีทุกๆเดือนตุลาคมของทุกปี จัดก็ประมาณเก้าวันสิบวันอยู่นะ นะ รถไม่ค่อยมีสวนนะครับ วิ่งสบายๆเลยนะครับ นานๆจะเจอรถวิ่งสวนทีแล้วก็วิ่งตามหลังที ตอนนี้ก็มีมาคันหนึ่งที่วิ่งข้างหลังมาเนี่ยเขารีบไปให้เขาไปครับ เข้าโค้งไปเลย ป้ายแดงด้วยครับ เชียงรายไปครับ รีบ <laughs> รีบอะไรนักหนานะ ถ้าจะให้ผมขับรถเร็วผมก็ขับได้นะ ขับเร็วเนี่ยนะ แต่เอาความปลอดภัยดีกว่าครับ ขับเร็วไม่มีความปลอดภัยก็ไม่รู้จะขับทำไม แล้วเอาแบบช้าๆยังไงแล้วก็ถึงดีกว่า โอ้ ขนอะไรเนาะ รถคันนี้ ปูน ปูนกับอิฐ <coughs> มีป้ายบอกครับ อันตรายทางคงเขาลาดชัน อันนี้ก่อนที่จะถึงตัวอำเภอบ้านหลวงประมาณสักเจ็ดโลครับ จะมี ช่วงที่เราลงแล้วก็ลงยาวๆ ลงตรงด้วยนะ <laughs> ถ้าใครเล่นแต่เบรกอย่างเดียว รับรอง ผ้าเบรกไหมครับ ไม่แน่นอน อันนี้เราต้อง ใช้เกียร์ช่วยนะครับ แต่บางคนถ้าเขาชินถนนเส้นนี้เขาไม่เขาลงเกียร์สี่เลยนะ เพราะว่ามันเป็นจังหวะที่ลงยาวๆ แล้วก็จะไปเจอเนินนะครับ เนินตรงนั้นตรงที่สุด ตอนลงนะมันจะช่วยให้เราชะลอรถได้สบายๆนะ แต่ถ้าคนใจไม่ถึงก็ ลงเกียร์สามก็ได้ครับ ไม่ต้องลงเกียร์สี่เกียร์ห้ามันแล้ว เผื่อสภาพรถเราไม่ค่อยดีอะเนาะ ปล่อยลงมาบางทีมัน นู่นนั่นนี่หลายอย่างนะ เราก็ไม่รู้รถใจรถด้วยนะ นี่ครับจังหวะนี้เราจะลงอย่างเดียวครับ ลงยาวๆ บางคนเกียร์สี่ยาวไปเลย ถ้าคนที่เขาชินทางคนพื้นที่อะ ฝั่งซ้ายจะมีเป็นหนองครับ เป็นบึง ไม่ใช่ เป็นอ่างสิ อ่างเก็บน้ำบ้านหลวงนะครับ อ่างใหญ่อยู่ครับ อ่างนี้นะ ใหญ่มาก อีกสี่กิโลนี่ฮะจังหวะที่เราลงมาปุ๊บเราก็จะมาเจอตรงนี้ตรงนี้จะเป็นทางลงปุ๊บมันก็จะเป็นทางขึ้นเนิน ถ้าใครลงเกียร์สูงมานะครับเกียร์สูงปื๊ดมาเกียร์สี่อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็จะมาชะลอรถได้ตรงนี้ก็จะช่วยให้เราชะลอรถได้แบบแบบอัตโนมัติเลยนะครับ เขตของตำบลน้ำตำบลบ้านพีอำเภอบ้านหลวงครับ เขตนี้ บ้านหลวงนี่เป็นอำเภอเล็กมากมีหนึ่งเซเว่นนะครับ เซเว่นหนึ่งที่ ปั๊มน้ำมันนี่น่าจะมีอยู่สองปั๊ม มีปั๊มพีทีกับปั๊มบางจาก ก็ยังอยู่ก็ยังมีช่วงที่เราจะต้องลงลงดอยอยู่นะครับลงเนินอยู่นะ ก่อนที่จะถึงเข้าบ้านหลวงเนี่ย แต่ก็ ลงนิดหน่อยครับไม่ได้ลงชันอะไรเหมือนกัน สถานีตำรวจภูธรบ้านหลวงสามกิโลนะครับ ปั๊มบางจากอีกหนึ่งกิโลนะ โรงเรียนบ้านผีใต้ มีทางเข้าตรง ข้างหน้าฝั่งขวามือนะครับตรงนี้จะเป็นด่าน ด่านตำรวจนะครับ ตรงนี้นะ ด่านตรวจนะครับ ตรงสามแยกนี่เลยทลหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่ง ฝั่งโน้นทลหนึ่งหนึ่งสี่แปด พะเยาหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากิโลจากจุดตรงนี้ไป โอ้ ไกลอยู่เนาะตั้งร้อยกว่าโล มีปั๊ม บางจากนะครับแล้วก็ในปั๊มบางจากมีกาแฟสด นี่ครับ ปั๊มบางจากอยู่ฝั่งซ้ายมือนะ บางจาก เป็นปั๊มไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ บ้านเจริญราษฎร์เลี้ยวซ้ายอำเภอบ้านหลวงตรงไป ครับแล้วก็จะไปจบคลิปเป็นตรงที่แถวแถวเซเว่นบ้านหลวงครับเดี๋ยวผมก็ อาจจะซื้ออะไรกินแถวบ้านหลวงนี่แหละ แล้วก็ฝั่งซ้ายตรงนี้เป็นปั๊มพีทีนะครับ นี่ ปั๊มพีทีทีนี้ก็มีกาแฟสดเหมือนกันนะ ตรงนี้บ้านป่าคาหลวงครับ ใช้ความเร็วไม่เกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับมีกล้อง ตรวจจับความเร็วด้วย เข้าเข้าสู่สู่โซนนี้จะเป็นเป็นถนนสี่เลนครับมีเกาะตรงกลางครับผม ในเขตของตัวอำเภอนี่นะ ครับเซเว่นเราจะอยู่ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเราก็จะจบคลิปกันตรงเนี่ยครับตรงเซเว่นบ้านหลวงนี่แหละครับเดี๋ยว ไปหาซื้ออะไรกินนะคงจะไม่ต้องผมไม่ไม่ไปกินที่อำเภอเชียงม่วนแล้วครับนี่ ซื้อตรงนี้เลย ซื้อขนมจีบนี่แหละครับนี่เขามีหนึ่งเซเว่นตรงนี้นะครับ โอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ขอไปหาซื้ออะไรกินก่อนนะครับขอบคุณนะครับ ตรงเนี้ย